สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายสิมาเฮ็ดไอ้นึ่งไก่เด้อจ้ะ นึ่งปีกไก่ ยายได้ปีกไก่มา 1 กิโลเนี่ยพี่น้อง ยายสิมานึ่ง สิพาพี่น้องกินนึ่งไก่เด้อ สิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้ว่านึ่งไก่สูตรอีสานบ้านยายน่ะสิเป็นจั่งใด ยายสิมีเด็ดๆ ให้เบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องก่อน อันนี้คือพริกนะคะ ใส่พริกด้วยจะได้ อันนี้มันก็ตะไคร้ ตะไคร้เด้อจ้า ตะไคร้ อันนี้หอมแดง แล้วแต่สิใส่หน่อยใส่หลาย มักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะพี่น้อง ใบมะกรูด อันนี้ใบมะกรูด เดี๋ยวเราไปตำนำกัน ก็เลยหั่นอันนี้พี่น้อง หั่นใบมะกรูดก่อนเด้อ หั่นแล้วก็ตำละเอียด มื้อนี้สิเฮ็ด เพิ่นว่าเฮ็ดไก่ไต้น้ำ เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าไก่ไต้น้ำมันเป็นจั่งใด ไก่ไต้น้ำ เดี๋ยวสิพาพี่น้องกินไก่ไต้น้ำแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ พริกจ้ะ ใส่ครกเลย ตะไคร้จ้ะ ใส่พร้อมกันไปเลย หอมแดง ถ้าบ่พอเราก็เอาตำอีก กระเทียมเด้อเนี่ย กระเทียม โอ้ บินต่ำนี่ก็บินดีดีว่ะ นี่คือมักเลยฮะ ได้กินหยังบ่ได้เนาะ กระเทียมเด้อจ้า แกะก่อนพี่น้อง กากมัน มันหนา ถ้าเราสิเอาใส่โลดก็ได้ เพราะว่าเราตุน เอาอีกคนเด้อพี่น้อง วันนี้บ่แกะไอ้เนี่ย นั่นมันออกดอก มันหอมอยู่เปลือกมันก็ เพิ่นว่ามันหอมอยู่เปลือกมัน เนี่ย มันสิหอมอยู่เปลือกมันนี่นะ เวลาเรา แต่ว่าถ้าให้ดีก็คือกระเทียมน้อย แต่ว่ากระเทียมน้อยมันก็ มันแกะยาก เอานี่ดีกว่า อันนี้แล้วจ้า วันนี้เรามาตำ ตำพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวตำ พี่น้องเห็นบ่นะ จะเห็นขาคนเนาะ พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งน้ำตำ มะกรูดใส่พี่น้อง เอาใบมะกรูดใส่ตำ เดี๋ยวตำพริกแล้วจั่งค่อยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงเนาะ ตำพริกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเฮ็ดบ่คัก ถ่ายผู้เดียว มันก็เลยมือทั้งถ่ายทั้งนั้นมันเลยตำบ่คักกะ ถ้ามันติงมันไกวหรือว่ามันสั่นกะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียว จ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวยายตำพริกก่อนเนาะจ้าเนาะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตำบักพริกแล้วแล้วเนาะ บาดนี้เฮาก็มาผสมเครื่องเนาะค่ะเนาะ นี่ ไก่ 1 กิโลที่เตรียมไว้นั่น ไก่เด้อจ้า นี่ปีกไก่ล้วนๆ นะ ปีกไก่ล้วนๆ นะเนี่ย ปีกไก่ล้วนๆ ตามด้วยเครื่องใน เป็นพวงๆ เลย เอาเป็นพวงๆ โลดพี่น้อง จั่งแซ่บ นี่ พริกที่เฮาตำเมื่อกี้เนี่ย เฮาก็สิมาผสมกันเด้อพี่น้อง ผสมกัน ใส่ไปเลย บ่ต้องย้านอิหยัง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เครื่องใส่หลายแซ่บหลาย นี่ มันนี่พี่น้อง เป็นไดบัด โอ้ย ปรุงเครื่องบัดนี้พี่น้อง ปรุงเครื่อง ใส่เกลือแล้วเด้อ เกลือแล้ว อันนี้ก็ใส่ลงไป น้ำปลา ไป เกลือเฮาใส่หลายแล้ว อันนี้ซอสนะคะ คลุกเคล้า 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 ตั้งกล้องก็สิบ่เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะคลุกให้พี่น้องเบิ่ง ใส่หม้อแล้วเฮาก็สิค้างเตาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เตาเด้อบัดนี้เด้อ เตาไฟเฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาหนึ่งข้างเลยค่ะ พี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาก็เอาหม้อที่มีน้ำมาปิดปากหม้อ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง เฮาสิเปลี่ยนน้ำตัวนี้นะสองเทื่อ ถ้าน้ำตัวนี้ฮ้อน น้ำมันก็สิย่อยลงไปพุ้น ย่อยลงไปหาชิ้นไก่เฮา อายน้ำนะมันสิเป็นเฮ็ดให้มันมีน้ำ แต่ว่าถ้าน้ำบ่ร้อนเราบ่ต้องเปลี่ยน ถ้าว่าเราเอามือจุ่มลงสิมันร้อน เราก็เอาออกแล้วเราเปลี่ยนน้ำอีกเทื่อนึง พอเปลี่ยนน้ำแล้ว ไก่เราก็สิสุกสิเปื่อยพอดี เดี๋ยวพี่น้อง มาเบิ่งตอนไก่สุกเนาะจ้ะ พี่น้องเคยเห็นเคยเฮ็ดบ่จังจ้ะ แต่คนภาคอีสานเขาก็สิเคยเฮ็ดอยู่ล่ะ น้ำใต้ตอน ตัวทางไหนเขาสิบ่ใส่น้ำเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาสิใส่ไว้หน่อยๆเพราะว่าน้อยๆเดียว เพราะว่าย่านเรียกย่านไฟไหม้ เขาก็ต้อง ใส่น้ำหน่อยนึง รอให้น้ำตัวนี้มันหยดลงไป หาไก่หาเนื้อไก่ เพราะน้ำตัวนี้ร้อนแล้วมันก็สิหยดลงไปพุ่น ก็สิเป็นน้ำไตตอน นี่แหละที่เพิ่นเอิ้นว่าน้ำไต้ตอน แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยว รอสัก ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวสิมาลุ้นกันว่า น้ำไต้ตอนมันเป็นได ไก่ไต้น้ำ <laughs> ไม่น้ำไต้ตอน ไก่ไต้น้ำมันสิเป็นจังไดพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกัน อันผู้ที่เคยเฮ็ดกะ อย่าติเด้อ เพราะว่ายายกะ หัวก็เฮ็ดดอกเฮ็ดได้ลูกกินลูกเลิกงานมากะสิได้กินเลย ที่เฮ็ดไว้นี่กะอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อยู่บ้านซื่อๆก็อยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกัน น้ำร้อนแล้วพี่น้องน้ำร้อนแล้วบ่ พอเอาออกแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเปื่อยหน่อยเปื่อยหลายปานใด เอาน้ำออกก่อนพี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง เอาเบิ่งแบบนั้นบอก พี่น้องก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ก็แซ่บเนาะ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ไก่ไต้น้ำ น้ำไต้ไก่ คือหน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ เฮ็ดไว้ท่าลูก เดี๋ยวลูกเลิกงานมา ก็สิได้มากินเลยจ้ะ เนาะ จ้า คลิปนี้ยายก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ก็ขอฝากพี่น้องป้องปายแหน่เด้อ อันใดที่ผิดพลาดหรือบ่ดีก็ให้ติชมยายมาแหน่เด้อ มาบอกมากล่าวให้ยายได้ปรับปรุงและแก้ไขแหน่เด้อ ยายก็เฮ็ดบ่ค่อยคล่องบ่ค่อยเป็นปานใด ก็ให้พี่น้องติชมมาให้แหน่ว่าคุณยายจั่งซั้นจั่งซี้ บอกยายแหน่เด้อ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อจ้ะ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บ โควิดก็อย่าให้มาใกล้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ พี่น้องทุกคนเด้อ จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า